อืม อืม จินตนาการ กลับไปอยู่ในห้องเรียน บอกว่าผ่าน โอเค สวัสดีค่ะ Welcome to Homemade Story อ่า ไม่ได้เปลี่ยนคนนะคะ เปลี่ยนแค่ทรงผมนะคะเอ่ออากาศมันร้อนเนาะเราก็เลยอยากจะแบบ เปลี่ยนมานิดนึงให้มันตื่นเต้นนะคะ เอาใจสามีเหมือนได้ภรรยาใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า ทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่อาจจะแซ่บซ่ากว่าเดิมนะ เพราะทรงผมนี้มันต้องมากับแบบ personality ที่มันเปรี้ยวนิดนึงนะคะ มันอาจจะไม่ได้เบาๆนิ่มๆนางเอกอาจจะแบบไปพักผ่อนอยู่ช่วงนี้นะคะ ตอนนี้นางมารมาแล้ว วันนี้นะคะเราจะทำเมนูง่ายๆอย่างหนึ่ง มีเรื่องเล่าด้วยแหละ เพราะว่าอยากรู้สึกอยากกินวันก่อนเห็นไหนๆก็ไม่รู้เลยอยู่ดีอยากกินก็คือไก่ทอดสไตล์ไต้หวันนะคะ เขาเรียกกันว่าแบบไก่ป๊อปคอร์นไก่ทอดป๊อปคอร์นนะคะ แล้วสมัยที่เราเรียนที่โรงเรียนเนี่ยหนุ่ยกับอันเดรเนี่ยจะกินตลอดเลย เราก็เลยจะพยายามมาทำเองที่บ้านนะคะ ง่ายๆ คิดว่าง่ายๆ แต่เดี๋ยวจะลองชิมดูว่าผลสุดท้ายอ่ะมันจะรสชาติเหมือนที่เราซื้อที่โรงเรียนหรือเปล่า เคล่าคะ เคล่าสวัสดีทุกคนยังคะ ฮัลโหลยังตรุษจีนแล้วเหรอคะ จ้าจ้า ไม่ใช่สามเดือนนะคะ นี่คือจะสามขวบแล้ว แต่ว่าชอบเล่นเป็น baby วันนี้เราจะกินไก่ทอดนะ หนูหิวไหม You want eat ไก่ทอด No you like ไก่ โอเคงั้นหนูยืนยืนมองพี่เจมส์แล้วกัน ก่อนอื่นนะคะเราจะใช้ส่วนที่เป็น สะโพกไก่ แต่เป็นสะโพกไก่ที่ไม่มีกระดูกนะคะ แล้วเราก็จะมาตัดเป็นชิ้นๆ เพราะว่ามันก็ต้องเป็นชิ้นแบบ อารมณ์เหมือนไก่ป๊อป เค เอฟ ซี อ่ะ ไซส์ประมาณนั้นนะคะ เมนูเนี้ยเอ่อ เป็นเมนูที่แบบฮิตมากเลยสมัยที่ตอนเรียนเรียนเรียนอยู่ร่วมฤดีนะคะ ตอนแบบกลางวันเนี้ยคนแถวยาวมาก แล้วมันเด็ดตรงที่ไอ้ผงโรยเนี่ยแหละ ก็เลยคิดว่าอยากทำเพราะคิดว่าทุกคนที่บ้านอาจจะน่าจะชอบอะเหมือนแบบคนไทยชอบอะไรแบบผงโรยอะเนาะ อย่างหนึ่งที่แบบตอนแรกแบบพอไป search search หาดูว่าแบบเอ้ที่ไต้หวันเขาจะใช้อะไรเนี่ย เห็นแล้วตกใจเพราะว่ามันบอกมีผงพะโล้มีเมนูอะไรที่ใช้ผงพะโล้โรยไหมอะ ในบ้านเราก็ไม่มีแล้วเราก็ใช้ทำพะโล้เราจะไม่ตัดพยายามอย่าตัดเล็กจนเกินไปดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ แห้ง มาแล้วโอ้ยวันนี้ เพื่อนมาด้วย เราถึงได้อยากทำไก่ทอดด้วยแหละ เพราะว่า คนกินกินง่ายไง แป๊บเดียวหมด ที่จริงตอนแรกอะถ้าแบบหาเจออะจะไปหาแบบ ถุงเหมือนที่เขาสมัยที่ตอนสั่งที่โรงเรียนเลยอะเขาใส่ถุงกระดาษอะใครมีหนังสือพิมพ์อยู่เปล่าอะ
ก็อ่านข่าวในไก่ได้เลยอ่ะมันเครียด
เออมันไม่ได้ไงเพราะ กลัวหมึกมันซึมใส่ด้วย ไม่เป็นไรค่ะเราอาจจะใส่เป็นเดี๋ยวหา หาแบบถุงอะไรกล่องอะไรให้มันได้แบบอารมณ์นิดนึงนะ ไม่เป็นไรค่ะเราก็จะทำเป็นไก่ทอดไต้ไต้หวันไต้หวันไม่ใช่ใต้นะคะไต้หวันแบบ ไฮโซนิดนึงเสิร์ฟในจาน ครบยังเนี่ยมัวแต่คุยเพลินไม่รู้ว่าไก่ตัดเป็นชิ้นครบยังโอเคได้แล้วค่ะ ใส่มันในนี้ นี่ค่ะเกลือพริกไทย เราต้องปรุงให้มันมีรสนิดนึงอ่ะมันไม่ต้องถึงขนาดเยอะหรอก เกลือพริกไทย แล้วก็ ใส่แป้งข้าวโพดแป้งมันแป้งข้าวโพดอีกแล้วพี่ก็เรียกแป้งข้าวโพดตลอดเลย แป้งมันก่อนใส่แป้งมันเราใส่น้ำมันเถอะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะนาน น้ำมันพืชนะคะแต่ว่าใช้แค่ใช้ไปครั้งเดียวนะอันเนี้ยเราแค่แบบไม่อยากมันไม่อยากให้มันเสียของมันยังใสอยู่นะคะช่วงนี้น้ำมันแพง เราเลยต้อง
เบนซิน
ทอดด้วยเบนซินนะคะพูดเล่นนะอย่าเอาไป เด็กๆดูแล้วอย่าเอาเบนซินมาทอดนะคะก็ไม่ใช่ไก่ป๊อปคอร์นเป็นแบบไก่บอมไก่ระเบิดไปเลยอย่างนั้นอะ ระหว่างนี้ แป้งมันนะคะ อุ้ย เราจะใส่มันเยอะหน่อยเพราะว่าเราอยากให้มันกรอบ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  ขอทำเป็นแบบ สูตรของตัวเองอย่างนี้นิดนึงนะคะเราจะใส่ใบแมงลักแห้งเพราะว่ารู้ว่าแบบพอเขาทอดอ่ะเดี๋ยวจะเราจะต้องมาใส่ ใบกะเพราใบโหระพานิดนึง สวยด้วยแหละสีตัดกันเขียวๆ โอเคเรารอน้ำมันแล้วเราทอดนะคะแล้วเราก็ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปทำผงโรยกัน นะคะไป โอเคค่ะไก่เราทอดกรอบมากแล้วนะคะแล้วก็ตะกี้นี้ทอดตัวใบกับใบโหระพาไว้ด้วยนะคะไว้โรยหน้าเราจะมาทำตัวผงโรยนะคะของไก่ตงตงนะคะใครที่เคยเรียนรุ่นดีอ่ะเคยกินไก่ตงตงเนี่ยบอกอายุเลยนะ <laughs> พี่จะไม่บอกว่าแบบกลับไปกี่ปีแต่ว่าถ้าคุณรู้จักไก่ตงตงเนี่ย <coughs> มาคอมเมนต์ด้วยนะเผื่อมันมีใครที่แบบเคยอุดหนุนเขาเหมือนกันเพราะว่าเป็นสิ่งที่แบบฮิตในบรรดาเด็กนักเรียนมากโอเค สิ่งที่เราจะใส่นะคะเราจะพยายามทำแล้วก็ชิมไปด้วยให้รสมันใกล้เคียงกับสิ่งที่จำได้จากเมื่ออดีตนะคะอ่าเราใส่ผง พริกไทยขาว ใส่มันไปเยอะๆเลยคือจำได้ว่าพริกไทยนำนะคะในในรสชาติน่าจะใช้ได้หมดกระปุกเลยเพราะว่ามันต้องโรยเยอะ มันอร่อยตรงนี้แหละ จริงๆถ้ามันมีแบบเหมือนที่ส้มว่านะแบบถุงก๊อบแก๊บหรืออะไรแล้วแบบพอเอาไปใส่อ่ะเขาต้องเขย่าเราคงต้องทำแบบนั้นนะเดี๋ยวเราจะถุงก๊อบแก๊บนะคะ หมดเลยอ่ะ หมดกระปุกเลย ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะเรามีพริกไทยเสฉวนด้วยนะคะ พริกไทยเยอะๆ เดี๋ยวจะจามหรือเปล่าเนี่ย อ่าใส่อันเราใส่ตัวผงแบบเกลือเกลือกระเทียมเนาะถ้ามันมีแบบผงกระเทียมเราก็ใส่ผงกระเทียมก็ได้แต่ว่ายังไงเราก็ต้องใส่เกลืออยู่แล้วพี่ก็เลยใส่กระเทียมเกลือเกลือกระเทียม แต่อันที่เป็นสูตรเด็ดเหมือน ที่จะต้องใช้ที่มันเป็นเหมือน secret ingredient นะ คืออะไรรู้ไหม
คืออะไรคะ
ผงพะโล้นั่นแหละซึ่งบอกไปแล้ว เพราะว่าเนี่ยแหละคือจุดที่พี่คิดว่าพี่ชอบนะมันจะมีกลิ่นหวานหน่อยนึงไม่ได้ดั่งใจอ่ะอุ้ย
โลไก่กรอบ
อืมกลิ่นน่าจะได้อ่ะอืมน้ำลายไหลชิมนี้คือจะจามแน่นอนได้กลิ่นไม่ได้รสชาติเลยเลยเกลือพริกไทยมันต้องเค็มกว่านี้คือวันนั้นนั่งปรึกษาอยู่กับหน่วยเขาบอกว่ามันมันจะต้องรสชาติเหมือนผงมาม่า กลิ่นพะโล้เนี่ยได้ละการทำผงโรยที่ใช้เกลือเนี่ยเป็นสิ่งที่เสียวมากเลยเพราะว่าถ้าเกลือเยอะไปนี่คือมันจะเค็มมากเลยอะคือพี่จะชิมกี่รอบวะเนี่ยจนมันไก่มันจะไม่เหลือให้ละขาดอะไรอะน้ำตาลเนี่ยใช้วิธีการขาดเกลือกับน้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหนึ่งปาปริก้าไปด้วยไม่ค่อยจีนแล้วนะคราวนี้ไม่ค่อยไต้หวันละแต่สีมันสวยคือมันยังไม่ได้อ่ะนี่เติมน้ำตาลไปแล้วนะคะ
ไก่ไก่ไก่
ดีขึ้นดีขึ้นรสชาติเหมือนมาม่าละ
สรุปคนดูคอมเมนต์เอาของมาม่าโรยหน้าแบบว่า
อืมสงสัยจะไม่เติมอะไรเท่าไหร่ละค่ะคือแค่เกลือเกลือแล้วก็น้ำตาลจบที่นั่นเกลือนี่ไม่ได้เรื่องเลยเกลือฝรั่งเนี่ยเกลือกระเทียมเนี่ยทั้งกระเทียมก็ไม่ออกเกลือก็ไม่ออกโอเคเดี๋ยวไปเอาถุงก๊อบแก๊ปมานะคะแล้วเราจะมาเขย่า โรย ไก่ อุ้ย พร้อมเขย่าค็อกเทลไก่ของเราแล้วค่ะ ซีลให้แน่นก่อนนะ
I don't wanna fall in I don't wanna fall in I don't wanna fall in I just wanna have some fun. Yeah.
โอเค เราจะมาลองกันแล้วนะคะ คนไหนอยากลองบ้าง
No.
มามามิลองก่อน อาริกินไหม พร้อมนะ อืม
Yeah.
อืม
Yeah.
อืม จินตนาการกลับไปอยู่ในห้องเรียนที่เราโดด <laughs> เมไอไก่ตงตงเนี่ย อันนี้คล้ายนะ แสดงว่าสิ่งที่เขาใช้คือไอ้ผงพะโล้แน่นอน แต่ว่า คิดว่าเขาต้องใส่ไอ้เนี่ยพริกไทยขาวเยอะกว่านี้ นั่นเลยลืมเช็คนะคะ มันหมด แต่อร่อยดีค่ะเฮียอยู่ลองไหม โอเค you want soft? Come on over here. Okay, I give you a soft one, but it's all crunchy though. อ่ะ
อืม
อร่อยไหม
คนนี้ในบรรดาลูกสาวสองคนเนี้ย เคียร่าชอบผงมาม่านะคะ ชอบของเค็ม ขนมขบเคี้ยวทั่วไปนะคะ เขาถึงได้ชอบไง อร่อยใช่ไหม How many thumbs up? กินน้ำไหม ไหนเราขอลองชิมกับไอตัวใบใบโหระพากรอบของเรานะคะ ถ้าอยากทุกคนอยากทำที่บ้านใส่เป็นใบกะเพรากรอบก็ได้นะ
More.
อืม
More.
อืม
มาก
เมนูเนี้ยแทนป๊อปคอร์นได้เลยนะ ถ้านั่งดูหนังอะเจมส์อยู่ที่บ้านนะอยู่อย่างเงี้ยแหละ ไม่ต้องป๊อปคอร์นละ โอเคหมดเนี่ยเห็นไหมเคล่าก็ผ่าน บอกว่าผ่าน โอเค งั้นตกลงอันนี้คือประสบความสำเร็จนะคะหนูสามารถทำใกล้เคียงไก่ตงตงที่เราคิดถึงมาตั้งนานแล้วนะคะ ยังไงทุกคนลองไปทำดูเพราะว่าไม่ได้ใช้เวลานานเลย ส่วนผสมก็เราก็มีอยู่แล้วเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ที่บ้านเราซื้อได้ ยังไงเดี๋ยวไปแบ่งทุกคนกินกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันพุธกับ Homemade Story Bye Bye you want more chicken? You more chicken?
I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love.